สวัสดีครับ ผมลาดนะครับ นี่ผมจะไปต่อภาษีรถยนต์นะครับ ต่อพรบรถยนต์ ผมยังไม่มีเล่มสมุดนะครับ มีแค่สำเนาหน้าเล่มนะครับ เราไปต่อภาษีกันครับ สวัสดีครับ ผมล่านะครับ นี่ผมจะ นำรถไปต่อภาษีนะครับ รถของผมยังไม่มีใบ สมุดเล่มนะครับ มีแต่แค่หน้าสำเนาครับ ที่ทาง บริษัทรถให้มาครับ อันดับแรกครับเราต้องไปต่อไปซื้อพรบนะครับ ที่ร้านขายพรบหรือว่าพวกตลอก็ได้นะครับ ซื้อเสร็จนะครับ ก็มาฉีกส่วนด้านนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็แนบ กับ สำเนาคู่มือรถเรานะครับ แบบนี้นะครับ จะไปเสียภาษีนะครับ ประจำปี แนบแบบนี้นะครับ เราก็ไปต่อที่ ขนส่งครับ เลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ ที่ขนส่งนะครับ เดี๋ยวเราไปยื่นเอกสารชุดนี้ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ชุดนี้กับเจ้าหน้าที่ ในการต่อภาษีนะครับ เอกสารชุดนี้เราเก็บไว้นะครับ พรบชุดนี้เราเก็บไว้นะครับ ชุดนี้เดี๋ยวเรายื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ขนส่ง นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ ในช่องเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเปิดกระจกก่อน ไปถือแล้วหน่อยดิ เสร็จแล้วนะครับ ต่อทะเบียนต่อภาษีเสร็จแล้วนะครับ ไปต่อที่ตู้ แล้วก็ยื่นเอกสารเจ้าหน้าที่นะครับ 5 นาทีก็เสร็จแล้วครับ ครบแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ใบคู่มือรถครับที่ถ่ายเอกสารแล้วก็ ใบต่อภาษีนะครับ สำหรับที่ไม่มีสมุดคู่มือนะครับ คือเป็นรถใหม่หรือรถที่ไม่มีเล่มนะครับ ใช้ เอกสารหน้าเล่มครับ คือใบสมุดคู่มือหน้าเล่มที่เขาถ่ายเอกสารให้นะครับ ทางบริษัทรถ ทำมาให้นะครับนี่ครับแนบกับใบพรบครับแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ ก็ยื่นไปที่เลื่อนล้อเลื่อนที่ตู้เลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ 5 นาทีก็เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ ติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องล่า YouTube Channel ครับ กดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ